เอาละต่อไปก็เป็นปอน
ครับ
ครูเป็ดมีอะไรจะแนะนำปอนบ้างไหมครับ
เอ่อ ปอนเนี่ย มันเป็นคนที่ อย่างอย่างที่ป้าแจ๋วว่าเนี่ย ความจริงจังมันควรจะมาเฉลี่ย เพราะว่าปอน ปอนมันดูเป็นคนสบายๆแล้วก็อย่างที่ครูบอกเป็นทั้งแง่ดีและแง่เสีย คราวนี้ในตัวปอนเองเนี่ย มีเสียงลอยๆมาจากครูหลายคนว่าเขาหวังจะให้ปอนซ้อมมากกว่านี้นะ คือแต่ละคนเนี่ยมันจะมีคำว่าเต็มที่เนี่ย ทุกคนบอกเต็มที่และเต็มที่แล้วในความรู้สึกของแต่ละคนเต็มที่เต็มที่เต็มที่ แต่ถ้าถ้ามันมีวิทยาศาสตร์อะไรบางอย่างเอาความเต็มที่มาวัดกันเนี่ยไม่เท่ากันนะ แต่ละคนมันจะไม่เท่ากันและแต่แต่ละในช่วงชีวิตมันก็ไม่เท่ากันนะ อย่างเหมือนเราเราเคยเรียนอยู่แบบว่าสมมติเอ่อเรียนมัธยมเนี่ยโอ้โหจะสอบ entrance หรือว่าจะต้องสอบอะไรมันยากมากเลยต้องเต็มที่แล้ว แต่พอเข้าระดับมหาลัยมันยากกว่านั้นอีก มันเต็มที่กว่านั้นอีกแล้วเรามองย้อนกลับไปมัธยมโอ้โหตอนนั้นเราว่าเต็มที่แล้วมัน ขี้ไก่เลยว่ะกระจอกไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไก่นี่นะกระจอกมากเลยแบบเล็กน้อยมากเลย เห็นไหมว่าความเต็มที่ของคนเรามันเพิ่มได้เสมอมันมันไม่มี limit นะ เพราะฉะนั้นครูอยากให้ปอนเนี่ยทะลุไอ้สิ่งนี้ขึ้นไป ทะลุความเต็มที่มันต้องเต็มที่กว่านี้มันไม่มีคำว่า เต็มที่จนฉันทำไม่ได้ไม่มี กระทุ้งมันเข้าไป แล้วก็ นั่นคงเป็นจุดใหญ่นะแล้วจริงๆแล้วครูเชื่อว่าปอนร้องเพลงได้ ได้ดีไม่แพ้คนอื่นๆเลย ปอนคิดว่าตัวเองร้องเพลงถ้าเทียบคนอื่นปอนคิดว่าไง สู้เขาได้ไหม
อืม น่าจะได้ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงจุดจุดนั้นเนี่ยครับ
แล้วเราเคยคิดในตัวไหมว่าเมื่อไหร่จะได้
เคยคิดครับ
ว่า
ผมวางไว้ ก็คงไม่น่าจะนานนะครับ
สามเดือน
มันต้องมีเวลา
ไม่ ไม่
หกเดือน
ประมาณปีหน้าต้องแบบทะลุทะลุจุดจุดนั้นแล้วเนี่ยไม่
โอ้
นานไป
อันนั้นระยะยาวครับถ้าแบบระยะยาว
นานไป
นานไปคืองี้ครูจะบอกอีกอย่าง อย่า เขาเรียกว่าอะไรเมื่อวันหนึ่งที่มันจบรายการออกอย่าให้เรารู้สึกว่าโอ้ยรู้งี้ตอนอยู่ในบ้านเรา
ขยันกว่านี้ก็ดี
รู้งี้เราอย่าให้เกิดความรู้สึกนั้นอย่าให้เกิดความรู้สึกเสียดายว่าทำไมตอนฉันอยู่ในบ้านแล้วฉันไม่ทำ ตอนฉันอยู่ในบ้านซึ่งโอกาสนี้มันคืออยู่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยนะ อยู่ที่นี่นะ มีหน้าที่อย่างเดียวคือฝึกฝึกแล้วก็ฝึกแล้วก็แสดงให้ดีที่สุด อย่าให้รู้สึกว่าวันหนึ่งจบไปแล้วฉันเสียดายที่ฉันไม่ทำโอกาสตอนนี้จริงๆมันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิต ที่คุณไม่ต้องมีภาระใดๆทั้งสิ้น ก็เปิดโอกาสเต็มที่
ตอนนี้มันมีมันเหมือนมีสิ่งเดียวเลยที่ทำคือฝึกครับ
ใช่
ฝึกกินก็ฟรี อยู่ก็ฟรีเสื้อผ้าก็แบบมีใส่ฟรี
อืมทุกอย่าง
มี
ซักให้เสร็จ
ผู้สนับสนุน มีอะไรทุกอย่างแบบว่ามีครบหมด มีอยู่อย่างเดียวที่ต้องทำเอง
มีครูสอนเออ เออ
คือร้องเพลง ฝึกร้องเพลง
ฝึกแสดงให้ดีที่สุดแสดงแล้วก็ยังมีคนมาเป็นกระจกอีกบอกว่าดีไม่ดียังไงโอ้เรียกว่ามันพร้อมสามร้อยหกสิบองศา
มีอยู่อย่างเดียว อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้โอกาสนี้มันน่าเสียดายนะปอน เป็นครูครูตั้งเป้าเลยว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องร้องให้ดี ถ้าไม่ดีพรุ่งนี้ต้องให้ดีอีก ส่วนจะทำยังไงนะมีครูเป็นที่ปรึกษาเราไง ไปตะเกียกตะกายไปถามบรรดาเหล่าครูว่าว่า ช่วยผมได้ยังไง นะ ก็จุดก็คงมีแค่นี้ปอนถ้าปอนทะลุจุดนี้ไปได้แล้วปอนจะเจอตัวเอง จุดอื่นครูคงไม่ต้องพูดอะไรหรอกเพราะว่า ในตัวเรามันมีมันมีอะไรดีๆอยู่เยอะเพียงแต่ว่าไอ้ความ เป็นคนสบายๆเป็นคนสบายๆกับเป็นคนรักสบายฟังดูคล้ายๆกันนะ แต่จริงๆมันต่างกันนะ เป็นคนสบายๆดีเป็นคนรักสบาย อาจจะไม่ดี เป็นคนสบายๆดีกว่าเนาะ
ครูไก่ครับ เจ็ดสะดุ้งสิครับ
<laughs> มาฟังเพลินอยู่ ปอนก็ สำหรับสำหรับพี่นะที่ไม่รู้ว่าฝึกไม่ฝึกเนี่ยนะ ก็ฝึกมากฝึกน้อยเนี่ยเราไม่รู้แต่ว่ามันก็เห็นที่จากบนเวที มีหลายครั้งที่ร้องดี ร้องดีแบบ ร้องดีร้องดีท่อนหนึ่งอะไรเงี้ยคือมันจะมาเป็นช่วงๆแล้วคือก็คือดีสังเกตว่าพี่รู้สึกว่าเออถ้าเราร้องดีมันก็ดีแล้วพี่เคยบอกว่าถ้ามาร้องดีได้ทั้งเพลง มันก็เพลงนั้นจะเป็นเพลงที่ดีเลยสำหรับปอน ปัญหาที่พี่คาดเดาอาจจะมาจากหู การได้ยินเหมือนกัน การฝึกการได้ยินของของตัวเอง นะครับว่าเรารู้ว่านั้นเพี้ยนหรือเปล่า เวลาเราร้องเรารู้ไหมมันเพี้ยน
ดูครับ
รู้รู้แล้วเราสามารถจะลิงก์กับคอเราหรือว่าเส้นเสียงเราที่จะดันไปให้ถึงได้ไหม ใช่ป่ะบางทีรู้ว่าเพี้ยนแต่มันยังปล่อยให้เพี้ยนอยู่ ไม่รีบ ไม่รีบพิชขึ้นมาคือไม่รีบดันมันขึ้นมานั่นคือปัญหาว่าการลิงก์ระหว่างหูการฟังกับการร้องมันสำคัญนะครับแล้วก็ เป็นคนที่ พี่บอกว่า วันที่เล่นละครแล้วมันไม่ดี หรือว่าวันที่มี blocking เยอะๆโชว์ที่มี blocking เยอะๆทำมาไม่ค่อยดี มันจะเหมือนกับ ตัวเองมันจะไม่ออก เป็นคนที่มีเป็นคนที่มีตัวตนของตัวเองดี คือมี สัญชาตญาณดีบนเวที นะครับ ถ้าไม่มีอะไรมาบังคับถ้าไม่มีอะไรมาบีบ
เช่นใน Week Battle
อืมในวิก
เพลงที่เอาชนะเอมไปได้
ใช่ อันนั้นก็คือมาจากความที่เราสนุกกับมันล้วนๆเลยพี่เห็นดูนะครับแล้วแล้วเมื่อเราเมื่อเราฟรีกับมันมันก็มาเองนะเสียงร้องมันก็จะไม่ค่อยหลุดตัวอะไรออกมามากเท่าไหร่แต่พอเราตั้งใจหรือว่าอะไรมากๆมันก็เป็นมันมันมันเหมือนกับว่าเราไม่สามารถแบ่ง สมาธิ ได้มากพอเพราะฉะนั้นเนี่ย สำคัญที่สุดคือต้องต้องแม่น เวลาเราฝึกฝนตรงนี้พี่ว่ามันน้อยจริงๆนะห้าวันสำหรับบางอย่างที่มันเยอะเกินไปแต่ว่าเราต้องพยายามให้มากๆในการแบ่งส่วน แต่ละส่วนแต่ละส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเเวลาเราฝึกร้องก็ต้อง ก็ต้อง ต้องเข้าใจการร้องเต้นก็ต้องเข้าใจการเต้นแล้วเมื่อมารวมกันเนี่ยเราต้องให้เป็นธรรมชาติ ปัญหาคือเวลารวมกันปั๊บสมองก็คิดแต่ว่าจะทำอะไรต่อไป ใช่ไหมทำอะไรต่อไปทำอะไรต่อไปแล้วหน้าก็จะเป็นยิ้มแบบ กลวงๆหลอกๆอยู่
ยิ้มยิ้มแบบต้องยิ้ม
ใช่ยิ้มไม่ต้องยิ้ม มันก็จะเห็นชัดแค่นั้นเองแต่ว่าเรื่องพวกนี้มันก็ไม่ใช่แก้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้คือเอาตัวเองออกมาให้มากที่สุด ที่จะแก้ปัญหานี้ได้ครับ
พี่แมวมีอะไรไหมครับ
ครับ
เอ่อปอนเป็นคนจริงๆแล้วเขาเป็นคน entertain นะ สนุกเหมือนพี่มอสนึกถึงพี่มอสสมัยก่อน
เด็ก
นะฮะแบบนั้นแต่ทุกวันนี้พี่มอสเขาก็โตขึ้นนะเขาก็โตขึ้นแล้วเขาก็ร้องดีขึ้นเยอะ
ๆแต่ถ้าถามนะสิ่งที่ไม่เห็นในในปอนเท่ากับเห็นในพี่มอสสมัยก่อนเคยทำงานกับพี่มอสเนี่ยความจริงจังพี่มอสนี่ขอบอกโคตระจริงจังนะเวลาทำงานด้วยกันอะ
ฮะ ครับ ครับ คือที่พูดถึงพี่มอสเนี่ย ต้องขออภัยที่พาดพิงบุคคลที่สาม ถ้าผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้ถ้าผมบอกว่าผมมองเห็นเม็ดถั่วเขียวเม็ดหนึ่งผมก็บอกว่าอืม ก็มันเม็ดถั่วเขียวอะ แต่พอเวลาผ่านไป มันอยู่ในทิชชู่ เวลาผ่านไปมันกลายเป็นต้น
ถั่วงอก
ถั่วงอกขึ้นมา เอ้าเฮ้ยแล้วทำไมมันไม่ใช่เม็ดถั่วเขียวแล้ว
อืม
ทำไมมันเป็นถั่วงอกวะ อะไรเงี้ย มันก็คำเดียวกันกับคำว่าก็มันเด็กอะ บางคนก็บอกว่าก็มันเด็กอะหรือเด็กมันเป็นอย่างนี้เด็กมันนิสัยอย่างนี้ฮะ ถามว่าอีกสามสิบปีข้างหน้าคุณยังจะเป็นอย่างนี้อยู่เปล่า
ไม่ครับ
<laughs> ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องพัฒนา ขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะฮะ ถั่วงอกมันมีเวลาของมันนะ มันไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่อยากโตแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะ วันนี้ไม่เอาวันนี้ไม่โตดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมันถูกว่ามันมันขึ้นไปของอะไรมันมีเวลาของมันนะฮะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเอาไปให้ครูดูนี่ได้แล้วอะไรเงี้ยอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันต้องเห็นแล้วถ้าเกิดคุณบอกว่าทำดีๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นที่ครูถามว่ากี่เดือนกี่ปีกี่อะไรอะไรอย่างเงี้ยที่เรากะเกณฑ์ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเรายังไม่มั่นใจศักยภาพตัวเองมากกว่าเพราะอะไรถึงไม่มั่นใจเพราะว่าเรายังไม่ได้ลองทำอย่างจริงจัง ถ้าเรา ถ้าเราลองทำอย่างจริงจังเราจะรู้ว่า ไอ้นี่มันยากแค่ไหนไอ้นี่มันยากแค่ไหนแล้วมันต้องใช้เวลาแค่ไหน อย่างไร นึกออกไหมครับความจริงจังที่พี่พูดถึงบุคคลที่สามเนี่ย คือ แรกๆเขาก็ร้องเพลงเนี่ยได้ประมาณนึงนะคือไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงดีอะไรนะแต่เขาร้องเพลงได้ ได้ตรงโจทย์กับที่เขาได้รับ เขาไม่ใช่ singer แต่ปัจจุบันนี้เขากลายเป็น singer คนหนึ่ง singer เล็กๆที่อาจจะไม่ได้ร้องดีเท่ากับแบบพี่ พี่เบนหรือว่าไม่ได้เท่ากับพี่คนใดคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแต่เขาก็ร้องดีในรูปแบบของความเป็นพี่มอสของเขาเขาร้องดีขึ้นเยอะมากเพราะว่าเขาโตขึ้นเยอะมากนั่นคือถั่วเขียวที่มันโตขึ้นมาเป็นถั่วงอกเป็นอะไร แล้วพี่ก็เชื่อว่าปอนจะเป็นอย่างนั้น กำหนดเวลาของตัวเองให้ได้ ว่าคืออย่าปล่อยให้เวลามัน ผ่านไปโดยที่ไม่รู้ว่า เอ๊ะเราจะประสบเขาเรียกว่าอะไรวะบรรลุ สิ่งนี้เมื่อไหร่ บางทีมันอาจจะบรรลุได้ภายในวันพรุ่งนี้ก็ได้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นลองไปพิจารณาดู ระหว่างที่นั่งสมาธิเนี่ยระหว่างที่นั่งคลายตัวเองให้สบายๆคิดดูก็ได้ อะไร ครูโลดสอนให้ vocalize ทุกวัน เราทำหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าเรามีปัญหากับอะไรเราก็ลองนั่งดูปัญหาอะไรแก้ได้เร็วที่สุด ปัญหาอะไรแก้ได้ใช้เวลานานที่สุดอะไรเราก็ลองนั่งคิดพิจารณาอยู่เพราะฉะนั้นคำว่าสมาธิที่พี่หมายถึงเนี่ยมันไม่จำเป็นสมาธิไม่ได้แปลว่าว่าง สมาธิแปลว่าจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยไม่
ไม่วอกแวก
ไม่วอกแวก นะครับสิ่งนั้นจะช่วยปอนได้ นะครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ปอนเนี่ยเหมือนคนที่มีอาวุธติดตัวมานะเยอะแยะหน้าตาเสียงทุกสิ่งอย่างแต่ใช้ของที่ติดตัวมาไม่เป็นเวลาถึงต้องออกศึกจริงๆนะนึกไม่ออกว่าฉันจะดึงดาบดีหรือเอาหอกดีหรือจะใช้กระบองสามท่อนดีคืองงไปหมดเพราะอะไรมั้ยเพราะขาดความชำนาญในอาวุธที่ตัวเองมี ไม่มีความที่จะมุ่งมั่นกับการที่จะพัฒนาสิ่งที่ตัวเองมี คืออย่างเงี้ยจากคำตอบเมื่อกี้เป็นสิ่งที่เราไม่พอใจเราจะบอกว่ามีครับแล้วเมื่อไหร่ล่ะเออคือ ปีหน้า <laughs> ไม่ใช่อ่ะ ถ้าเป็นเราเราจะต้องตอบว่าวีคสุดท้ายที่ผมได้อยู่ครับผมจะต้องทำให้มันดีที่สุดนึกออกไหมมันจะเหลือเวลาอีกแค่สองวีคเท่านั้นหลังจากนี้คุณจะไม่เจอครูฟรีอีกแล้วออกไปข้างนอกก็เสียตังค์
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงเสียตังค์อย่างเดียว
แพงด้วย
แพงด้วยไม่ได้ถูกเลยแม้สิ่งที่สิ่งที่เธอทำอยู่แม้ทั้งชีวิตในในบ้านเนี่ยพี่เห็นแบบว่าเธอจะแทนตัวเองว่าน้องอย่างนั้นน้องอย่างนี้เธอเป็นน้องตลอดเวลาแล้วเธอก็เป็นลูกนกตลอดเวลาที่สมัยก่อนมีใครๆอยู่เนี่ยพี่ เอ่อ อะไรนะพี่เมย์อยู่เนี่ย เวลาเธอซ้อมเธอติดกับเมย์เป็นตังเมย์เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเมย์คือแม่นกที่คอยป้อนอาหารให้เธอตลอดเวลาเมย์จะบอกว่าอะไรถูกอะไรดีและจะสอนทุกวิถีทางเมย์ไปแล้วเธอร้องไห้แทบตายเพราะอะไรเพราะมันขาดแม่นกที่จะป้อนให้แล้วเธอก็ไปหาแม่กระเหว่าแทนนั่นแหละ แม่ภูมินั่นแหละแม่ภูมิก็คอยมาป้อนอาหารให้เธอจนแม่ภูมิบอกฉันยังทำไม่ได้เลยไปกินหากินเอาเอง
ฉันยังไม่ได้กินเลยของฉัน
เออฉันยังไม่ได้กินเลย เออไม่ได้สิ่งที่ทุกวันนี้ลองพูดให้มันน้อยลงเมาส์ให้น้อยลงแล้วก็ลองมีเวลาว่างก็ฮัมเพลงของตัวเองหาพิชของตัวเองให้เจอทุกสิ่งอย่างเธอจะ ไปได้ไกลและเร็วกว่านี้ อันนี้สำหรับเธออ่ะต่อไปใกล้ๆกันเอาของ